หลวงปู่เจ้าคะ แล้วโรคระบาดตอนนี้มันเริ่มหนักขึ้น หลวงปู่ คนก็จะตายมาก หายใจไม่ค่อยออก ไม่มีอะไรจะกิน ก็ที่ฉันบอกไปแล้วว่า ท่านมหาบพิตร ท่านได้มีอนังคตังสยาน ญาณรู้ล่วงหน้าแล้ว ว่าให้เจริญเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจไหมจ๊ะ จริงๆแล้ว มนุษย์เรากินมื้อสองมื้ออยู่ได้ไหมจ๊ะ ลูกศิษย์ ได้ครับ มื้อเดียวก็อยู่ได้แล้ว จะอยู่ได้เฉพาะผู้ที่มีศีล พวกที่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง มีความละโมบอยากได้มาก ไม่มีคำว่าพอของกิเลสจ้ะ พวกนี้ก็จะดิ้นรนตายไปเอง นี่คือที่เขาเรียกว่าเบียดเบียน เข้าใจไหมจ๊ะ เรียกว่าไม่รู้จักพอ คนที่รู้จักพอแล้วจะไม่เดือดร้อน โรคภัยที่มันเกิดขึ้น มันกำลังปรับสมดุลของโลกธาตุ ธาตุใครที่ไม่ดีไม่มีภูมิต้านทาน นั่นก็คือเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตายจากโรคนี้ จึงต้องเป็นเหตุเป็นเวรเป็นกรรมกัน เป็นบุพกรรมกัน หากเราไม่มีเวรมีบุพกรรมกับโรคนี้ ถามว่าโยมจะติดไหม ลูกศิษย์ ไม่ครับ ถูกต้อง เขาเรียกว่าเรามีภูมิต้านทานนั่นเอง การที่โยมเจริญมนต์ แม้โยมไม่มีวัตถุมงคลคล้องคอ มนต์ที่อยู่ในตัวโยมนั่นแหละ เมื่อมีพวกสิ่งที่แปลกปลอมที่มันจะเข้ามา พุทธมนต์พุทธคุณในกายของโยมนั้น มันจะมีแสงออกมาเข้าใจไหมจ๊ะ ฉันถึงบอกว่าจะมีแสงตอนไหน จะมีปฏิกิริยา มีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณตอนไหน ก็ตอนที่โยมระลึกถึงองค์ภาวนา เข้าใจไหมจ๊ะ ฉันบอกว่ายุคต่อไปนี้ อยากให้โยมทั้งหลายอย่าได้ขาดภาวนา ระลึกได้เราก็ภาวนา พระพุทธองค์ท่านไม่เคยเลยที่จะขาดภาวนา เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะจิตนั้นมันดิ้นรนกลับกรอกได้ไวมาก ดังนั้นเมื่อโยมสวดมนต์ภาวนา เจริญฌานภาวนา เจริญศีลอยู่เป็นนิจแล้ว เขาเรียกว่าเป็นพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณไปในตัว แต่พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณนี้ จะเกิดมีปฏิกิริยา มีแสงออกมา ก็ต่อเมื่อเราไปเปิด เปิดเครื่องทำงาน เปิดประตูแห่งจิต นั่นก็คือการภาวนาให้อาหาร พอให้อาหารแล้วมันเป็นยังไง มันเกิดการย่อย มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น มีการถ่ายเท ผลักของเสียเข้าของเสียออก ดังนั้นเราต้องมีภาวนาอยู่ตลอด แต่การที่โยมมีวัตถุมงคล มันก็ทำให้โยมอุ่นใจมากขึ้นใช่ไหมจ๊ะ นั่นก็คือกำลังใจไปเสริมบารมี มันก็เป็นการดีอย่างหนึ่ง ดังนั้นเมื่อยุคนี้มันเป็นโรคระบาด ทั้งระบาดจริงและระบาดไม่จริงก็ดี ก็กลายเป็นประโยชน์ของมนุษย์ที่มันมีความโลภความเห็นแก่ตัว ก็อาศัยโรคนี้เป็นเครื่องมือ แต่มันก็เป็นวาระเป็นจังหวะของโลกที่มันกำลังปรับสมดุลแห่งโลกธาตุ หมายถึงว่าบุคคลทั้งหลายที่มีทาน มีศีล มีภาวนา จะมารวมตัวกัน นั่นหมายถึงว่าคนที่เขาไม่มีศีล แม้มีแต่ก็ยังไม่ตั้งมั่น ยังไม่มีสรณะเป็นที่พึ่ง เขาก็จะไปรวมตัวกัน ไปชุมนุม หรือไปที่อโคจรที่จิตวิญญาณพวกนี้ โรคพวกนี้แพร่ได้ง่ายอย่างนี้ เข้าใจไหมจ๊ะ อย่างพวกโยมทำไมไม่ไปเล่า ลูกศิษย์ เพราะมันไม่ใช่ที่ของเราค่ะ ถูกต้อง ธรรมธาตุมันจะไม่ไป เมื่อเราปรับสมดุลธาตุเราได้แล้ว เรามีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีความเชื่อศรัทธาแล้ว มันจะไม่ไป เราจะกลัว แต่สองสิ่งที่มนุษย์นั้นจะต้องระลึกให้มาก ต้องตระหนัก คืออย่าไปท้าความตาย อย่าไปอวดดีกับผี ผีก็คือพวกวิญญาณ พวกโรคเหล่านี้เป็นผีทั้งนั้น โยมมองเห็นเขาหรือจ๊ะ ลูกศิษย์ ไม่เห็น ถูกต้อง เรามองไม่เห็น แต่เมื่อเราเจริญภาวนา เราแผ่เมตตากับโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงนี้ บุคคลที่ประสบเหตุให้เขาพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ เราเจริญเมตตา ไอ้มนต์ที่เราเจริญเมตตาไปน่ะ มีผลไหมจ๊ะ มีผล มีผลกับใคร มีผลกับคนที่มีบุพกรรมกับเรา แต่จะไม่มีผลกับคนที่ไม่มีบุพกรรมกับเรา ดังนั้นแล้วเขาเรียกว่า ภูมิต้านทาน กระแสแห่งบุญ กระแสแห่งจิต สามารถถึงลูกถึงหลาน ถึงบุคคลที่มีบุพกรรมกับเรา ดังนั้นในยุคนี้จึงเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนโลกธาตุให้เกิดความสมดุล ดังนั้นแล้วยังมีอีกมากที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด มันจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ โรคระบาดก็ดี ภัยพิบัติก็ดี ภัยธรรมชาติก็ดี ภัยจากมนุษย์ก็ดี ภัยจากสงครามก็ดี ยังไงก็หนีไม่พ้น ต้องเจอ เข้าใจไหมจ๊ะ ต่อไปประเทศสยามจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ทำไมถึงเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ก็คือประเทศอื่นเขาจะมาพึ่งพาใบบุญ เข้าใจไหมจ๊ะ แต่ก็มีทั้งประโยชน์และก็มีโทษ ดังนั้นแล้วขอให้โยมอยู่ด้วยมีสติ ตอนนี้บ้านเมืองแม้จะไม่ถึงขั้นวิกฤตนัก เรายังพอมีเวลา ยังมีสถานที่ให้เราได้ไปพำนัก ได้ประพฤติปฏิบัติสร้างกุศลบารมี ก็ให้ถือโอกาสเหล่านี้บำเพ็ญบารมีให้มาก เข้าใจไหมจ๊ะ อย่าได้ประมาทในบุญกุศล ขอให้โยมจงจำคำนี้ไว้ว่า ในยุคนี้และยุคข้างหน้า และยุคต่อๆไป บุคคลที่จะเกิดออกมาก็ดี ถ้าไม่สร้างในทานศีลภาวนาแล้ว ก็จะอยู่ยากในยุคต่อๆไป เพราะยุคนี้มันหมายถึงว่า มารก็ดี สัตว์นรกในอเวจีก็ดี ก็ได้ผุดขึ้นมาเสวยชาติ เสวยภพ เสวยในวิบากกรรม เขาเรียกเป็นการว่ากรียุค เป็นยุคที่ว่าสัตว์นรกก็ดีที่เกิดขึ้นมา โอปาติกะก็ดีเกิดขึ้นมา ขึ้นมาเสวยวิบาก เรียกว่ามาเบียดเบียน เพื่อมาทำลายล้าง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคก็ดี ทางใดทางหนึ่งก็ดี เกิดมาแล้วมีความอาฆาตพยาบาท สร้างเวรสร้างกรรมหนัก ฆ่าบิดามารดาก็ดีเหล่านี้ ฆ่าพระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ก็ดี นี่แหละเรียกว่ามนุษย์ผู้ที่มีศีลมีธรรมก็จะลำบาก แต่อย่าลืมด้วยว่าบุญกุศลที่เราทำจะเป็นผู้รักษา เพราะว่าเหตุว่าบุคคลที่เจริญในทาน ศีล ภาวนา จะไม่ไปเกี่ยวข้องเรื่องกรรมสิ่งนั้น